ก็กราบสวัสดีครับทุกคน อยู่กับผม Zero Shino นะครับ วันนี้เนี่ยเราอยู่กับเกมเกิดใหม่ทันทีก็กลายเป็นสไลม์ไปซะแล้วนะ อ่า ก็แบบเป็นของไทยแล้วเนาะแต่ผมชอบแบบภาษาอังกฤษอ่ะ ก็เลยปรับเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็สามารถปรับเป็นภาษาไทยได้นะ ตอนหน้าเข้าเกมนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นตัว S กันนะว่า ตัวแรกเนี่ยจะได้เป็นตัวอะไรนะครับ อืม ไฮเลนนะครับ ตัวนี้ดีนะ โซเอก็ใช้ได้ในระดับหนึ่งครับ แล้วก็กอปุตะ อ๋อ กอปุตะ อืม ก็เก่งนะ แต่ตัวที่ผมแนะนำก็จะเป็นฮาคุโร่นะครับ เป็นอาจารย์ตัวนี้
やっぱり仲間っていいと思えた。
ถ้าใครรีได้ก็ เก่งนะครับ <laughs> แต่ไม่จำเป็นสำหรับผมนะ ผมเป็นคนที่เล่นเล่นเรื่อยๆนะ อะไรประมาณนั้นครับ อืม ก็เลยตัวไหนก็ได้ เล่นได้หมดแหละ <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาอัพกอปุตะกันก่อนเนาะ ตัวกอบลินที่เก่งเกือบเก่งที่สุดในหมู่บ้านแล้วมั้ง เป็นตัวที่แบบมีความสามารถ ก้าวหน้ากว่ากอบลินตัวอื่นแล้วกันเนาะ อ่า โอเค อืม ใส่เวล ตู้ <laughs> นี่แน่ แล้วก็เบรกนะครับ อืม เติม เพิ่มขีดจำกัดเลเวล ว้าว นะครับอ่าสำหรับเกมนี้ผมเคยเล่นอ่าของเซิร์ฟญี่ปุ่นมาตั้งแต่เกมเปิดแล้วเนาะ เดี๋ยวมันจะมีอีเวนต์อ่าเก็บถุงเท้าคริสต์มาสนะครับ ช่วงนั้นก็ พยายามเล่นกันด้วยนะทุกคน เพราะว่ามันสามารถสุ่มได้ ยี่สิบ ครั้งนะ ถ้าจะไม่ผิดเก็บ สี่ร้อย ถุงเท้านะครับ ไม่ยากไม่ยาก แค่เราอ่าเหมือนแบบตื่นขึ้นมากดฟาร์ม สิบ ครั้งอะไรเงี้ยไว้ก่อนแบบเก็บถุงเท้า ก็อีเวนต์นั้นก็รีบโกยนะครับ
やっぱりな
แต่ตอนนี้ยังไม่มานะ อืม
やっぱりな。
แต่เดี๋ยวก็น่าจะมาแหละ ใช่ไหม ตอนผมทำคลิปนี้มันน่าจะนานแล้วนะครับ เดี๋ยวน่าจะมาแล้วแหละ มา มาเล่นด่านต่อไปกันเถอะ ผมก็ยังเล่นไม่ได้ไกลนะ เป็นคนที่แบบ เอ่อ <laughs> เล่นชิวๆ เอ่อ เน้นตัวละครนะครับ อืม ไปเลย เดี๋ยวเรามาจัดทีมกันก่อนเนาะ เราได้ตัวโซเอนะครับ แล้วก็ก๊อปตะมาด้วยเนาะ อ่า แล้วก็ ตัวทางด้าน อ่า อาจารย์ฮาคุโร่นะครับ ถ้าขายได้เนี่ย บอกเลยว่าต้นเกมเล่นสบายมากครับ อืม <laughs> ฮ่าเบนิมารุไม่จำเป็นก็ได้นะ แต่เบนิมารุเอเนี่ย น่ากลัวนะครับ เวลาแบบมันฆ่าได้ตัวหนึ่งแล้วมันก็จะเผาต่อไปเรื่อยๆ มันโกง อ่าผมเอาโซเอมาด้านหน้าเพราะว่าถ้าโซเอมันใช้ skill เนี่ย ตัวแรกนะครับ มันก็จะอ่าปล่อยร่างเงามาข้างหน้าอีกสองตัวเนาะ อืมจริงๆผมจะเอาไว้แถวสองก็ได้นะครับ แต่ว่าผมอยากให้โซเอมันยืนหน้านะ เพราะว่ามันจะได้ปล่อย skill ก่อนยังไงล่ะ อืม ใส่เป็นอ่า ตัวอาจารย์แล้วกัน อาจารย์ rank A ก็ <laughs> ไม่รู้สิ แต่มันก็ พอเป็น damage ได้ดีนะครับ โอเค ไปกันเลย <laughs> น่าโซเอใช้ skill นะครับ นี่ไง แล้วมันก็จะแลกร่างเงามาสามอันเนาะ นี่ครับข้อดีของมันนี่คือ <laughs> ผมเอาร่างเงามาโดน damage แทนยังไงล่ะ ฮ่าฮ่าตัวแท้งไม่ต้องมีหรอก ใช้ร่างเงารับนี่แหละ นะครับ อืม อ่า แล้วเกมนี้ครับสามารถเลื่อนเปลี่ยนมุมมองกล้องได้นะ เจ๋งเลย น่ารัก <laughs> นี่แน่ก็อตตะนะครับ ฟันรั่วๆ <laughs> ยังเบาอยู่เลยนะ ผมไม่ได้อัพนะครับ อืม อ่า ผมยังไม่รู้ว่าผมจะเติมเอา อ่า น้องกาบิลไหม กาบิลุ เออ กาบิลุ ผมพูดตามในอนิเมะแล้วกันนะ กาบิลมันแบบ ไม่ใช่อ่ะ เราอ่านมาแบบกาบิลุอ่ะ <laughs> ไปกันเลย เย้ ก็ชนะเรียบร้อยนะครับ อืม ทำอะไรต่อดี Energy คือแบบ ดองไว้เยอะมาก สองร้อยสี่สิบหก นะ ตื้อตื้อดื้อดื้อตื้อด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 ื้อตื้อตื้อ เพลงเข้าหูเรา
やっぱり仲間っていいと思えた。
<laughs> อ่า แต่ผมไม่ชอบโมเดลของเอเลนนะเนี่ย ดูดิ มันแบบแปลกๆ
やっぱり仲間っていいと思えた。
<laughs> ชิสุเอสน่าจะหลังจากตู้คริสต์มาสนะครับ ตู้คริสต์มาสคือตู้ที่มาตอนอีเวนต์ถุงเท้านั่นเองนะ
やっぱ
อืมแต่ญี่ปุ่นไปแล้วนะครับ <laughs> ผมเก็บไม่ทันด้วย หาชูนะก็ดีนะ ชูนะก็ถือเป็นอีกตัว rank S ที่ดีนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัว heal นะ อืม หรือจะรอตัว S เอส พี อ่ะ มันอะไร Special เหรอ อืม อ่า ม่วงนะครับ rank A ตัวอะไรเอ่ย ตัวนี้ผมไม่รู้ว่าเก่งหรือเปล่านะ อืม <laughs> เอาไว้ไปอัพตัวอื่น
やっぱり仲間っていいと思えた。
<laughs> อืม ก็ประมาณนี้แหละครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ อ่า ไว้คลิปหน้าเราเจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย